ประจวบกับที่วัดพลับมีการจัดบุญประจำปี นายติ่งและญาติพี่น้องก็ไปร่วมงานบุญและร่วมปิดทองรอยพระบาทจำลอง ขณะที่ปิดทองรอยพระบาทจำลองนั้น ก็พิจารณารอยพระบาทจำลองไปด้วย และก็นึกขึ้นได้ว่า ตนเองเคยพบรอยเท้าซึ่งมีลักษณะคล้ายกัน แต่ที่พบบนเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าจึงพากันปรารภพูดคุยเรื่องที่ตนไปพบรอยเท้าที่บนยอดเขา ที่สุดความก็ทราบไปถึงหลวงพ่อเพชร ท่านพ่อเพชรจึงเรียกนายติ่งและคณะเข้าไปสอบถามเรื่องราว ที่นายติ่งได้กล่าวว่า ได้เคยพบรอยพระบาทบนเขา นายติ่งก็เล่าสิ่งที่ตนเองได้พบเห็นให้ท่านพ่อเพชรได้ฟัง เมื่อท่านพ่อเพชรฟังแล้ว ก็จนใจเป็นอย่างมาก จึงได้ปรึกษากับนายติ่งและคณะว่า ถ้าหลวงพ่อและคณะพร้อมเมื่อใด จะนำกันไปหา และขอให้นายติ่งและคณะ ได้นำท่านพ่อเพชรและคณะ เพื่อขึ้นไปบนเขา ตรงที่นายติ่งได้พบรอยเท้านั้น ที่มีความเหมือนกับรอยพระพุทธบาทจำลองของวัดพลับ ต่อมาท่านพ่อเพชร จึงได้นำคณะของท่านไปพบนายติ่ง จากนั้นนายติ่งและพวกก็นำท่านพ่อเพชรและคณะขึ้นไปบนเขา เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นจริงดังที่นายติ่งได้พูดหรือไม่ คณะของนายติ่งนำท่านพ่อเพชรและคณะ ขึ้นไปยังจุดดังกล่าว และพักผ่อนกันพอสมควรแล้ว จึงเข้าไปสำรวจดูตรงบริเวณดังกล่าว ซึ่งก็น่ามหัศจรรย์เพราะมีหินก้อนใหญ่ตั้งเด่นตระหง่านอยู่บนแผ่นหินขนาดใหญ่ จากนั้นก็สำรวจดูบริเวณรอยเท้า ท่านพ่อเพชรและคณะ ได้พิจารณากันอย่างถี่ถ้วน ตามหลักของพระศาสนา ทั้งหมดก็ลงความเห็นว่าเป็นรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ท่านพ่อเพชรจึงปรารภทุกคนว่า เป็นบุญลาภของชาวจังหวัดจันทบุรี ที่ได้มีสิ่งอันล้ำค่าอย่างนี้ จากนั้นจึงพากันกราบไหว้ ด้วยความปลาบปลื้มใจ และพากันเดินทางกลับ